กว่ากว่าสดใสละย่อนไข่หมดแดง
ลอยจานลอยจังย้อนก้อยหมดแดง
ลอยจังย่อน กว่ากว่าสดใส
ย้อนก้อยหมดแดง
สาวเออสดใส
ย้อนก้อยหมดแดง
น้องเออสดใส
ย้อนก้อยหมดแดง
ปลายนุ่นปลายทอนละเที่ยวย่อนถูกแองลอยจานลอยจังเที่ยวย่อน
ลอย ลอยจังเดียวย้อนถูกแห้ง
ปลายนุ่นปลายทอน
เดียวย้อนถูกแห้ง
สาวเออปลายทอน
เดียวย้อนถูกแห้ง
น้องเออปลายทอน
เดียวย้อนถูกแห้ง
ไข่หมดไข่แมงลองแย่งย้อนดู
ลอยจานลอยจังเดียวแยงลองดู
จัง ไข่หมดไข่แมง
ลองแยงลองดู
ซาเออไข่แมง
ลองแยงลองดู
ใบไม้แห้งจังลึงลางปัก
ลึงหลังปากลูลอยจานลอยจังลึงลังปากลู
ลอย จังลึงลางปัก ใบไม้แห้งจัง
ลึงลังปากลู
ซาเออแห้งจัง
ลึงลังปากลู
ไม่จานมันกูไม่กูมันนวลลอย
ไม่กูมัน ลอยจานลอยจังไม่กูมันนวล
ไม้ชานมันกู
ไม่กูมันนวล
ลุงเออมันกู
ไม่กูมันนวล
ลังเหล็กลังใยแย่งไปทุกส่วนลอย
แย่งไปถูกชวนลอยจานลอยจังแย่งไปถูกชวน
ลังเหล็กลังใย
แย่งไปถูกชวน
ซาเออลังใย
แย่งไปถูกชวน
ถึงแม่ไม้นวลขึ้นควรปากลัง
ขึ้นกวนปาก ลอยจานลอยจังขึ้นกวนปากลัง
ถึงแม่ไม้นวล
ขึ้นกวนปากลัง
ซาเออไม้นวล
ขึ้นกวนปากลัง
แย่งตุกไข่ซอดละส่งหลอดปังปัง
ลอยจานลอยจังรุ่งหลดปังปัง
แย่งตุกไข่ซอด
รุ่งหลดปังปัง
ซาเออไข่ซอด
รุ่งหลดปังปัง
น้องเออไข่ซอด
รุ่งหลดปังปัง
กัดมังเหี่ยวมังผมนางอ่อนเพลีย
ลอยจานลอยจังก้มนางอ่อนเปรี้ย
มังอ่อนมัง
ก้มนางอ่อนเปรี้ย
ไม่นวลไม่ตึงไม่ถึงแม่เบีย
ถึงไม่ถึงแม่เบี้ยลอยจานลอยจังไม่ถึงแม่เบี้ย
ไม่นวลไม่ตึง
ไม่ถึงแม่เบี้ย
สาวเออไม่ตึง
ไม่ถึงแม่เบี้ย
คุณย่อนอ่อนเพลียแม่เบียหน่อยใจ
ลอยจานลอยจังไม่ถึงแม่ใจ
อ่อนอ่อนเพลีย
แม่เบี้ยหน่อยใจ
สาวเอออ่อนเพลีย
แม่เบี้ยหน่อยใจ
น้องเอออ่อนเพลีย
แม่เบี้ยหน่อยใจ
แม่หมดง่อยเงาย่อนเอาแต่ไข่
ย้อนเอาแต่เคยลอยจานลอยจังย้อนเอาแต่เคย
แม่หมดง่อยเงา
ย้อนเอาแต่เคย
สาวเออง่อยเงา
ย้อนเอาแต่เคย
แม่เบี้ยเสียใจต่อใดถึงก
ต่อได้ถึงกูลอยจานลอยจังต่อได้ถึงกู
ู แม่เบี้ยเสียใจ
ต่อได้ถึงกู
สาวเออเสียใจ
ต่อได้ถึงกู
ไก่แหลกไก่ใหญ่เอาไปเถิดสู้
เอาไปเถิดสู้ลอยจานลอยจังเอาไปเถิดสู้
ไก่แหลกไก่ใหญ่
เอาไปเถิดสู้
สาวเออไก่ใหญ่
เอาไปเถิดสู้
แจกนายให้ครูพวกสู้บายใจ
ลอยจานลอยจังพวกรู้บายใจ
แจกนายให้ครู
พวกรู้บายใจ
สาวเออไงครู
พวกรู้บายใจ
น้องเออไงครู
พวกรู้บายใจ
ไก่จีนายแจกแจกแดกลุนไว
ลอยจานลอยจังแจกเด็กรุ่นไว
ไก่จีนให้แจก
แจกเด็กรุ่นไว
สาวเออไงแจก
แจกเด็กรุ่นไว
กำนันผู้ใหญ่ชอบไก่หมดก
ยกให้หมดแดู งลอยจา นลอยจังยกไก่หมดกู
กำนันผู้ใหญ่
ยกไก่หมดกู
สาวเออผู้ใหญ่
ยกไก่หมดกู
นี่จ้าแม่เบียนอนเคียกีอู
ลอยจานลอยจังนอนเกียคิว
นี่จ้าแม่เบีย
นอนเกียคิว
สาวเออแม่เบีย
นอนเกียคิว
แม่เบียเหมือนกูต้องอยู่ควาวหลัง
ลอยจานลอยจังต้องอยู่เฝ้าหลัง
แม่เบียเหมือนกู
ต้องอยู่เฝ้าหลัง
สาวเออเหมือนกู
ต้องอยู่เฝ้าหลัง
ไม่ย่อนอ่อนเพลียแม่เบียสินวัง
ลอยจานลอยจังแม่เบียทินวัง
ไม่ย่อนอ่อนเพลีย
แม่เบียทินวัง
สาวเอออ่อนเพลีย
แม่เบียทินวัง
คือผายไม้บังต้องหนังคอยโจก
ลอยจานลอยจังต้องหนังคอยจุก
คือผายไม้บัง
ต้องหนังคอยจุก
สาวเออไม้บัง
ต้องหนังคอยจุก
มาย่อนเยี่ยวอดแม่หมดสาวโศก
ลอยจานลอยจังแม่หมดเราทุก
มาย่อนเยี่ยวอด
แม่หมดเราทุก
สาวเออเยี่ยวอด
แม่หมดเราทุก
ขึ้นย่อนแยงโยกตาโพกแกว่งไกว
ลอยจานลอยจังตาผูกแกว่งไกว
ขึ้นย่อนแยงโยก
ตาผูกแกว่งไกว
สาวเออแยงโยก
ตาผูกแกว่งไกว
ครูนายปลายแกแยงแลก็ไม่ไหว
ลอยจานลอยจังเยงเล่ก็ไม่ไหว
ครูนายปลายแก
เยงเล่ก็ไม่ไหว
ลุงเออปลายแก
เยงเล่ก็ไม่ไหว